สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับยูเกียวอีกแล้ว เบื่อหน้ากันยัง <laughs> วันนี้มีของมารีวิวอีกแล้วจ้ะไม่ขายของแต่ซื้อมาใช้เอง มันคือสิ่งนี้ตั้งหากเราทาดา แผ่นแผ่นแว็กซ์ซูมเข้าไปใกล้ๆบอกว่าสำหรับใต้วงแขน หรือว่าแขนขาและขอบบิกินี่ก็ได้มีทั้งหมดหกแผ่นนะจ๊ะ แกะกล่อง มาแล้วไอเทมก็มีดังต่อไปนี้นะจ๊ะ มีแผ่นเครื่องมือ แผ่นแว็กซ์นะจ๊ะ มีหกแผ่น แล้วก็สุดท้ายก็คือแผ่นทำความสะอาด Perfect Finish Wipe ก็คือเมื่อก่อนเคยใช้แว็กซ์แต่ว่ามันก็จะเป็นของ Boots ตอนโหยโคตรเจ็บบอกเลย เป็นคนที่ขนขาโคตรยาวมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ยังไง ก็อ่านคู่มือแล้วเขาบอกว่าให้เอามือตามภาพเลยหนึ่งสองสามตอนแรกก็คือให้เอามือประกบกับแผ่นแว็กซ์แล้วก็ประกบประมาณห้าวินาที จากนั้นก็ฉีกแผ่นแว็กซ์ให้มันแยกออกจากกัน แล้วก็ดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าขนจะเต็มแผ่น หรือว่าความเหนียวหนืดมันจะหมดไป แว็กแขน แว็กขา เออ แว็กใต้วงแขนกับขา คงจะไม่เป็นไรเท่า แต่ถ้าแว็กขอบบิกินี่ <laughs> แม่เจ้า เครื่องตัดหญ้าเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ได้เอามาถูแล้วนะคะ คือถูมือ เอามือประกบ แล้วก็ถู ตัวนี้มีกลิ่นหอมมากเลย แล้วก็พิเศษตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวอื่น ถ้าเป็นแว็กซ์ของตัวอื่นที่เคยใช้มานะคะ มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเลย แต่ว่าตัวนี้อ่ะ มันจะมี มันจะมีโค้ง เขาเรียกว่าแถบโค้ง Easy Grip ซึ่งน่าจะเป็นจุดขายของวีทนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาถูกมาก แปดสิบห้าบาทเองอะอันนี้ไปซื้อที่บูธมา บูธเพิ่งเปิดใหม่ที่ข้าวสารตรงนี้เลยอะแล้วมันหาซื้อง่ายด้วย แบบตามท้องตลาดอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองยกแรกกันเลย ฉีกสองแผ่นแยกออกจากกัน เราจะจากที่มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ฉีกอย่างนี้ ไม่อยากให้ทุกคนมองเห็นขนขาเลย โคตรยาว เราก็จะทำการเอาแผ่นแว็กซ์นี่เราจะแปะใส่ขนขา แล้วก็แนบให้สนิท ก็เดี๋ยวต้องแบบถูให้แนบสนิทกับผิวที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บ โห อันนี้ไม่รู้จะแนบยังไงแล้ว โอ้ my god เสียวจังเลย <laughs> พร้อมแล้วก็บอกนะ ฉันไม่พร้อมอ่ะ อืมอืมคือแบบถูไม่รู้จะถูยังไงแล้ว <laughs> ก็คือแล้วก็ต่อไปเราก็จะต้องจับแถบโค้งขึ้นมา แล้วก็ดึงออกแต่ว่าห้ามดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะ ก็คือให้ดึงแนบกับผิว พร้อมแล้วนะ อ้าวยกที่หนึ่งค่ะยูกิโอยังไม่ตาย ดูขนขาฉันสิเรียบเนียนขึ้นเลย ก็ไม่เจ็บมากนะ นิดนึง ดอกสองจ้ะ เดี๋ยวก็ชินไปเอง อยากสวยก็ต้องกลัวเจ็บนะจ๊ะ อ้าวโอ้โห ออกไปแล้ว ซีดเบาๆค่ะ ก็ไม่รู้ว่าฝรั่งข้างห้องได้ยินเราจะรู้สึกยังไง อ๋อชั้นนี้ไม่มีฝรั่งนะจ๊ะ หนึ่งสองสามอ้าวโอ้ ซาดิสเนาะชอบดูคนถอนขน โอ้คนแอดมินสยองมากไม่อยากให้ดูตอนนี้ก็เริ่มเห็นความแตกต่างนะจ๊ะ มีสนามหญ้ากับไม่มีเรียบเนียนมากเลยจ้า หวานชาชัวมาก ตอนนี้ก็คือแว็กซ์ไปเกือบทั้งขาแล้วค่ะ หัวแผ่นเดียวนี่คือแบบนานมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกแผ่นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้โคตรน่ากลัว ตอนนี้ค่ะข้างนี้เราก็ลอกไปหมดแล้วนะจ๊ะ แสบๆบ้างแต่ตอนนี้เริ่มจับทริคได้แล้วว่าก็คือต้องดึงห้ามห่างจากผิวเราเยอะ แล้วก็ใช้มือของเราอะค่ะ จับผิวอีกข้าง ตรงข้ามตรงที่เรา ดึงไว้ด้วยให้มันตึงๆจะได้ไม่รู้สึกเจ็บมาก ก็โอเคเลยเนาะโอเคดี ตอนแรกก็จะซื้อเป็นแบบครีมขจัดขนมา แต่ว่ามันก็ได้แค่ ข้างบนผิวใช้บ่อยอะเพราะว่าแบบเป็นคนขนเยอะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ ขนเยอะมากเลยจ้ายังไม่มีเวลาทำอะไรเลย แล้วก็สาวๆอยากใช้ก็ใช้ได้เลย ทำเองได้ไม่เจ็บมาก แล้วก็เวลาที่ เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ตัวนี้ไป ทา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 ให้ทั่ว แค่นั้นเราเสร็จอาบน้ำนอนจบ โอเคจ้า บ๊ายบาย ก็ see you คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ดุย